สวัสดีครับ เกษตรทุ่งกุลาเกษตรแบบบ้านๆครับมื้อนี้ สิมาหาสับหน่อไม้ครับ
มีเสียมอีกอันนึง
นี่ไผ่กิมซุ่งครับอันนี้
ไผ่กิมซุ่งไหนมึงไกลๆก่อน
ไผ่กิมซุ่ง
นี่ค่ะ
ไผ่กิมซุ่งอันนี้ปลูกไป
โอเค
ได้ประมาณ3เข้าปีที่3แล้วครับนี่ คือปีนี้นี่สิเบิ่งไปแล้วนี่คือสิ ออกหน่อหลายกว่าซุปีครับ
ได้กินทุกปีเลยค่ะนี่ นะพ่อ
แม่น
เราได้กินทุกปีนะคะ ทุกคน
อัน อาทิตย์นี้นี่ฝนตกชุกครับนี่ หน่อไม้เลยเกิดดีครับมื้อนี้สิมาสับหน่อไม้ ไปแกงก่อนครับ
ฝนตกเบิ่งจากน้ำนะพี่น้องมึง น้ำนี่เต็มเลยค่ะนี่นี่นี่น้ำล้วนกันแท่หน้าค่ะ อ่ะพ่อสับเลย
นี่หน่อไม้ออก1 2 3นี่ครับ
สามหนอ
3หน่อบัดนี้ มื้อนี้สิมาสับแค่สองหยอด
สับสอง
อันนั้นสิเอาไว้สิเหลือไว้
ต้นนั้นสิเหลือไว้
สิเหลือไว้ไว้ให้มันใหญ่ขึ้นไป
หน่อใหญ่เนาะ
ต่อไปก็สิได้ใหญ่
โอเค ไปสับบาดแท่นี้ ได้กิน3 ปีได้ค่ะนี่ ได้กินทุกปี ปีกายก็ได้กิน หน่อไม้
นี่
นี่ไหนไหนมาโชว์หน่อยโชว์ใกล้ๆหน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เออ เดี๋ยวมาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่งแน่เร็ว
นี่
นี่ค่ะ เออเป็นแต่หวานแท้พี่น้องเอ้ย หวานค่ะน้ำพริกกะปิ แซ่บ
นี่
ต้มจักประมาณจักน้ำพอ ต้มแบบประมาณสามน้ำ
ต้ม ก็พอแล้ว
น้ำเดียวค่ะ
ไผ่กิมซุ่งนี่ต้มน้ำ
เนาะ ไผ่กิมซุ่มน้ำเดียวมันบ่คือไผ่อันอื่นแม่นบ่
บ่ถ้าเป็นไผ่ปลานั่น
ถ้าเป็นไผ่ปลาอะไรนะพ่อ
โอ้ต้องต้มสองน้ำ
ต้มสองน้ำ
ถึงจะกินได้ไผ่กิมซุ่งนี่ ต้มน้ำเดียวก็ได้แล้ว
โอเค
อันนี้สูงแล้วก่อน
สูงนี่ตัวนี้อันใหญ่พี่น้อง นี่ใช้เบิ้งนี่ฟาด ไป
ปลูกไผ่อยู่นี่กับบ่ได้ปลูกเชิงเดียวนะครับ ปลูกผสมผสาน อันนี้ก็เป็น อันนี้ต้นยางหน้าครับ
ต้นยางหน้าเนาะ
ยางหน้า อันนี้เป็นต้นจานครับนี่
ต้นจานนี่ต้นจาน
ต้นจานนี่ปลูกได้เข้าปีที่4ครับ
ค่ะ
ปีที่4อันปีที่4ก็เริ่มมีดอกแล้วครับ ปีนี้ แต่ว่านี่มัน
ดอกจานเป็นสีหยังนะพ่อนะลืมละเป็นสีหยัง
ดอกจานมันจะมีสีแดงกับสีเหลือง
สีแดงกับสีเหลือง
แม่น อันนี้ดอกจานสีแดงสีเหลืองอยู่ฝั่งครับพุ่น อันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่มัน ดอกมันล้นแล้ว
ดอกมันหล่นแล้วเนาะ
มันจะปลูกสลับกันนั่นสิเลยครับต้นจานปลูกตะไคร้ปลูกกล้วยต้นยางนานะครับ คือต้นยางนานี่ ผมปลูกไว้เพื่อตั้งใจว่า ผมจะเอาเห็ดมาลงนะครับ
เห็ดมาลง
ปีนี้ก็เข้าปีที่ 3 นะครับต้นนี้ อีกบ่โดนก็จะเอาเห็ดมาลงครับ คิดว่าจะเอาเห็ด เห็นพวกเห็ด เห็ดเผาะไอ้สินะครับ
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ เห็ดละโงกไอ้สิมาลง แต่ทางอื่นก็ลงแน่แหละครับ ฝั่งทางพุ้นก็ลงเชื้อเห็ดแน่
แม่น
นี่อีกต้นหนึ่งครับ กอไผ่
นี่ต้นอีกกอหนึ่งค่ะ
กอนี้ โอ้ ใหญ่สาแน่จักหน่อยก็เลย
แต่ต้นนี้อวบได้นี่
แม่น
นี่ผ่านวู
ต้น
มึงละ
ใหญ่ ปาด ไผ่กิมซุง กอนี้ก็ปลูกพร้อมกันกับกอที่แล้ว แต่ว่ากอนี้นี่สิใหญ่สากว่ากอที่แล้ว
ใหญ่สากว่าหน่อยหนึ่ง
ต้น
ต้นไผ่นะคะนี่ ตั้งแต่บ่ทันได้เฮ็ดสวนนาป่าผสมก็มีไผ่อยู่แล้วเด้ค่ะ ก็คือเคยปลูก มันปลูกเอง มันขึ้นเองหรือว่าปลูกเพาะ ไผ่ตะกี้น่ะนะ ไผ่น้ำสางน่ะ
ไผ่กิมซุงนี่ปลูกเองครับ ปลูกเอง แต่ว่าไผ่อยู่ฝั่งกะพุ้นเป็นไผ่ที่แบบ เป็นกอไผ่เก่าแก่ตั้งแต่
ตั้งแต่บ่ทันได้เฮ็ด บ่ทันได้มีสวนนะคะ โอเค
คือที่แปลงที่ผมตั้งชื่อว่าทุ่งกุลาสวนนาป่าผสมนี่ รวมกันแล้วอยู่มีเนื้อที่ประมาณ 22 ไร่ ผมตั้งใจที่สิเฮ็ดสวน เฮ็ดนา แล้วก็ป่าผสมรวมกันครับ เพราะว่าสวนผลไม้ก็มี เฮ็ดนาก็ได้ แถมปลูกป่าได้นำ เพราะผมเชื่อว่าป่าสิให้ความอุดมสมบูรณ์ เพราะเมื่อสมัยก่อน คนที่จะไปเก็บเห็ดก็เข้าป่า ไปเก็บผักก็เข้าป่า อย่างเช่น ผักเม็ก ผักติ้ว ผักกระโดนจั่งซี้ครับ ไปเก็บในป่า แล้วพวกมันต่างๆ ก็ไปขุดในป่าครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าป่าสิให้ความอุดมสมบูรณ์ ผมจะเอาสวน เอานา แล้วก็ป่ามาอยู่ร่วมกัน ณ จุดนี้ครับ นี่ก็กอไผ่กอหนึ่งครับ นี่มาเบิ่งนะ กอไผ่กอนี้ออกหน่อไม้หลายแฮงครับนี่ ออกหน่อไม้หลายแฮง บัดนี้ กอไผ่ที่ออกหนอหลายๆเนี่ย ถ้าเราจงไว้หลายเนี่ยมัน เขาปล่อยไว้หลายเนี่ยมันเสียให้ มันสิบ่ค่อยใหญ่ไหมครับ
อืม
มันสิบ่ค่อยใหญ่ครับต้องซับออกไปบ้าง ปึ๊บ เอา
อืม
ของคุณ หกหลายเติบได้ก่อนนี่
ตอนนี้หกแน่จักหน่อยค่ะ
<laughs> นี่
ไป เออซับออก
อีกก้อน
พี่น้องเป็นตาแซ่บค่ะ
<laughs> ตัวนี้แท่งนอนหลายแห้ง แท่ง7-8ยอดนะครับ
ถ้าเราไปหลายมันสิบ่ค่อยใหญ่ติพ่อ
แมน เท้าไว้หลายเดี๋ยวมันสิบ่ค่อยใหญ่ ต้องซับออกบ้างถ้าสิจงไว้ก็เหลือไว้ประมาณสัก2ยอด3ยอดจังซี่ครับอันนี้ก็เหลือ
พี่น้องเออ
ไว้3ยอด นี่อันนี้สิปล่อยไว้ให้มันใหญ่ครับ
อืม
เป็นกอไผ่ แฝกกอต่อไป อึ๊บ
พุ่นอันนี้ซับแค่สองก้อยนี่พ่อเบิ่งโชว์พี่น้องเบิ่ง
โซ่พี่น้อง
พุ่นน่ะ
ได้4ยอด
อ๋อ นี่ตัวใหญ่เลยค่ะมีตัวแบบอ้วนๆไหมน้องใหม่อ้วนๆน่ะนะ
4 ยอด นี่4ยอดได้หายอดกับยอด
หายอด
ยอดขึ้นมาก่อนแล้ว
สองอันนี้สองกอเองได้นี่ค่ะ
2 กอ
คันมด สวนนี่คือสิได้ขายพุ่นเลยค่ะ
นี่ต้นนี้เป็นไผ่กิมซุ่ง
กินซุ่ม
ครับฝั่งนี้จะเป็นไผ่เขียวมรกต
ฟังพูนเนาะพอเนาะ
ไผ่เขียวมรกตกับไผ่กิมซุ่งนี่ตามสังเกตเบื้องนี่หน่อไม้กับสิใหญ่ซ้ำไกลๆเคียงกัน
นี่ค่ะนี่นี่มือ ค่ะ
แต่ว่า ไผ่กิมซุ่งนี่สิออกหนอหลายกว่า
อืม
ไผ่เขียวมรกตนี่สิออกหนอ ที่สาก็กิมซุ่งจังหน่อย
นี่ค่ะอันนี้คือมรกต
บออันนี้บอแมนพุ่นไผ่มรกตอยู่ฝั่งพุ่น
อ๋ออยู่พุ่น
วันนี้เดี๋ยวมาเก็บยานางก่อนครับ
ยานางค่ะ
เก็บยานาง
แกงเส้นหน่อใหม่ได้นี่ยานางเนาะพ่อแม่เนาะ
แมน
แกงเส้นหน่อใหม่
คือ อยู่นี่คือเน้นการปลูกให้หลากหลายครับ เก็บยานาง ไปแกงใส่หน่อไม้
แต่มาโซ่เพิ่นจะสีของพ่อแบมือเบิ่ง
นี่ใบยานาง
พูนพี่น้องเออใบยานางค่ะ ซุมือนี่หายากได้พ่อ
แม่นบ่
ใบยานางหายากค่ะซุมือนี่
เอามาปลูกไว้อยู่หน้า
ต้องปลูกไว้
มื้อนี้ลูกสาวมาเล่นน้ำเลยให้ถ่ายวิดีโอให้
ค่ะ
<laughs> นี่ใบยะนางนี่ ผมอ่านเจอในหนังสือนาฬิกาชีวิตนะครับ หนังสือนาฬิกาชีวิตบอกว่า หน่อไม้นี่ อัน มันสิมีสารชนิดหนึ่งเฮ็ดให้คนสูงอายุกินไปแล้วนี่มันเฮ็ดให้เจ็บแข้งเจ็บขาครับ
อืม
แต่ว่าบัดนี้ วิธีแก้ก็คือการต้มใส่ใบยะนาง
อืม
ใบยะนางมันไปดับพิษ ดับพิษที่สิเฮ็ดให้ปวดแข้งปวดขาจั่งซี้แหม
อืม
ผมไปอ่านเจอในหนังสือนาฬิกาชีวิตนะครับ
อืมนาฬิกาชีวิต
ก็เลย สิเฮ็ดนำ <laughs> เฮ็ดนำแล้วไปต้มใส่ยะนาง
แม่นค่ะ แต่ว่าไอ้คนเฒ่าคนหยังจั่งซี้เพิ่นกินหน่อไม้เพิ่นก็เพิ่นปวดแข้งปวดขาเด้ค่ะ เนาะพ่อแบบคนเฒ่าคนหยังแต่กี้นะ
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วมันปวดแข้งปวดขา เขาก็สิมีวิธีแก้ว่าเอาตัวนี้นี่คือไปต้มใส่บ่ให้มันปวดแข้งปวดขากินได้ น้ำสมุดแม่นบ่พ่อ
แม่นในหนังสือเขียนไว้จั่งซั้นนะ
ในหนังสือ อืม
ที่
อันนี้ก็เลยสิมาลอง
เฮ็ด สิลองเบิ่ง
สิลองเบิ่งค่ะ
เป็นจริงส่ำใดก็มันยังบ่ทันรู้
ต้องให้พ่อใหญ่อยู่บ้านกินบ่นี่
ต้องให้กินอยู่ <laughs> นี่ยะนางกำมือหนึ่งก็พอแล้วหั่น
ค่ะ นี่เว้ยเบิ่ง
ยะนาง
เก็บแป๊บเดียวเด้อค่ะ
นี่ ครับ
เก็บแป๊บเดียว
ยะนางอยู่นี่นี่ ก้อนนี่บ่ได้ปลูกเองครับ มันแบบว่าปลูกต้นไม้แล้วบัดนี้
อืม
ผมคิดว่านกสิกินหน่วยยะนางแล้วก็บินมาตอมแล้วก็สิ เม็ดสิหล่นลงมาเกิดครับบัดนี้
อืม
แต่ฟังกระท่อมฟังผุ่นอันนั้นตั้งใจปลูกขุดมาปลูกเลย
อันนั้น จ้ะ อืม
อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ครับ
พูดนะพี่น้องเบิ่งละ ได้สุอย่าง
คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับ
ปาด ฝากกดให้พี่น้องเพิ่น
ทุ่งกุลาสวนนาป่าผสม
เออ
อันถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ด้วยครับ
กดไลค์กดติด ค่ะ
สวัสดีครับ